คลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าคนในเอเชียแปซิฟิกเราเนี่ยอยู่ rank ไหนกันมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ และมีวิธีออกจาก rank นั้นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไป ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับหากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับนอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี เกม mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับ ความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX และช่อง Valorant กับผมฟิลคนเดิมด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าคนในประเทศไทยไม่สิ คนในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยอยู่ rank ไหนกันมากที่สุดในปัจจุบันแล้วก็ไม่ผิดคาดกันนักนะครับนั่นก็คือ rank Gold สามแล้วก็ rank Silver นั่นเองนะครับผมก็จะอยู่กันประมาณนี้ซะเยอะเลยนะ และสอง rank เนี่ยมันมีวิธีการออกได้ไหมและเราจะออกจากสอง rank นี้ด้วยวิธีการใดบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับและทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงแค่เทคนิคและความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนมีเทคนิคที่ดีกว่านี้หรือว่ามีความคิดเห็นอะไรที่อยากเสริมเติมแต่งเข้ามาสามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมต้องบอกก่อนว่ามันมีอยู่หลายปัจจัยมากๆที่ทำให้คนเนี่ยอยู่ในโซนนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่สิ่งที่ผมจะมาแนะนำได้นั่นก็คือวิธีการเล่นเกมของคนที่อยู่ rank ระดับ Diamond ขึ้นไป หรือคนที่อยู่ rank ระดับ Ascendant ขึ้นไปกับคนที่อยู่ระดับไม่สูงมากนะครับมันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ซึ่งผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะมาช่วยทุกคนให้ออกจาก rank ต่ำๆได้ครับ เดี๋ยว part นี้นะครับผมจะพามาดูปัจจัยที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยยังอยู่ที่ rank นี้กันอยู่นะครับข้อแรกเลยก็คือ smurf ครับแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะจัดการปัญหานี้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะโดนแบนไปก็สมัครมาใหม่ตัวนี้แหละครับเป็นตัวหลักเลยที่ทำให้คนเนี่ยไม่ได้ไปไหนสักทีเพราะว่าพวก smurf นี่แหละครับข้อที่สองเลยก็คืออีโก้ครับไม่ว่าจะเป็น rank ที่ต่ำที่สุดอย่าง Iron หรือว่า rank ที่สูงที่สุดอย่าง Radiant นะครับสิ่งที่ทุกคนนั้นจะมีแน่นอนเลยก็คืออีโก้ของตัวเองนะครับผมอยากจะให้เล่นแบบนั้นอยากจะให้เพื่อนเล่นแบบนี้นะครับบางทีอ่ะถ้าสมมุติว่าเราเข้าใจเกมหรือว่าเล่นเกมมาเยอะเราจะรู้ว่าส่วนไหนที่มันถูกหรือส่วนไหนที่มันผิดนะครับแต่ตรงกันข้ามนะบางคนเนี่ยที่อยู่ rank ไม่สูงมากนะครับอันนี้ผมไม่ได้เจาะจงว่าใครนะเขาจะมีระบบความคิดที่เอ้ยคนนั้นต้องทำอย่างนี้คนนี้ต้องทำอย่างนั้นทั้งที่ความคิดนั้นมันอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดซะทีเดียวนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองลดอีโก้ลงแล้วก็รับฟังเพื่อนให้มากขึ้นนะครับถ้าส่วนไหนที่มันผิดเราก็ไม่ต้องไปทำตามแต่ถ้าส่วนไหนที่มันถูกเราก็ทำตามเพื่อนนะครับเผื่อมันจะ work ก็ได้นะและส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มีอีโก้นะครับเขาจะเล่นแบบที่ตัวเองอยากเล่นเลยโดยที่ไม่สนใจเพื่อนร่วมทีมเลยคือเล่นด้วยฤทธิ์แต่ไปเลิกอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นสถานการณ์อย่างนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะทำให้ทีมเนี่ยมันอาจจะแพ้ได้เลยนะครับข้อที่สามความจริงจังในการเล่นครับถ้าเราไม่ได้ฝึกซ้อมนะครับหรือไม่ได้วอร์มก่อนเนี่ยใน rank ที่ไม่ได้สูงมากนะครับมันอาจจะพอถูๆไถๆไปได้นะหรือว่า มันอาจจะเล่นได้แหละใน rank ที่ไม่สูงมากนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากขึ้น rank สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมการที่เราไม่ได้ซ้อมหรือเราไม่ได้วอร์มมาก่อนเนี่ยมันมีผลมากๆนะครับถ้ายิงไม่ได้เนี่ยรับรองว่าเป็นตัวถ่วงของเพื่อนแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าขึ้น rank สูงไปถ้าไม่เจอคนแบกจริงๆคุณก็จะเล่นไม่ได้เลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็จะตกเป็นเป้าหมายของการบูลลี่ของเพื่อนนะความจริงจังในการเล่นก็เป็นส่วนสำคัญนะครับอยากให้ศึกษาเทคนิคเยอะๆนะยิ่งไอ้พวกเทคนิคพื้นฐานหรือว่าการวอร์มเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับข้อที่สี่เลยก็คือเทคนิคพื้นฐานที่ถูกต้องครับความจริงจังในการเล่นของบางคนมันไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่เหมือนกันบางคนหรอกทุกคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับบางคนเนี่ยอยากจะเล่นแบบโอ้โหเอาเป็นเอาตายไปเลยเอาเพื่อชนะตัวเองนะครับให้อยู่ใน rank สูงๆให้ได้บางคนอาจจะแบบหลังเลิกงานอยากจะเล่นผ่อนคลายกับเพื่อนนะครับหรือบางคนอาจจะเล่นเข้ามาเป็นบางครั้งนะครับหรือว่าในเวลาว่างส่วนนี้แหละมันก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยก็จะมีการเล่นที่มันไม่เหมือนกันเนาะแต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสเลยก็คือเรื่องของเทคนิคพื้นฐานนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นแบบบางครั้งหรือว่าจะเล่นแบบผ่อนคลายอะไรก็ตามหากว่าคุณอยากขึ้นไป rank สูงๆจริงๆนะครับหรือว่าอยากจะเล่นได้ดีจริงๆไม่อยากหัวร้อนนะครับเทคนิคพื้นฐานก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับอย่างเช่นการวางเป้านะจุดเด่นของปืนแต่ละปืนนะครับว่ามันใช้ยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับผมเดี๋ยวประมาณท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมีสอนด้วยนะครับและข้อที่ห้าข้อสุดท้ายเลยก็คือระบบของเกมที่มันห่วยแตกเองนะครับอันนี้เนี่ยจริงๆเราเคยทำคลิปไว้แล้วแหละสำหรับเรื่องของ Elo แล้วก็ Ranking นะครับสองระบบนี้เนี่ยมันจะมาย้อนแย้งกันในที่สุดนะครับคือถ้าเราเจาะจงใช้ระบบใดระบบหนึ่งไปเลยเนี่ยมันอาจจะดีกว่าก็ได้นะสำหรับ Riot นะครับถ้าเราใช้ Elo นะครับแน่นอนแหละว่าเราจะจับคู่จากฝีมือที่เท่ากันจริงๆนะครับถ้าเราจับจาก Ranking นะครับแน่นอนว่ามันก็จะมีปัญหาของพวกที่ boost rank ขึ้นมานะครับและนั่นก็คือสิ่งที่ Riot กำลังทำอยู่นั่นเองนะครับนั่นก็คือเอา Elo กับ Ranking เนี่ยมาบวกกันแล้วก็เอามาจับคู่ให้เราครับมันก็เลยกลายเป็นระบบที่ห่วยอย่างที่เห็นนั่นแหละถ้าถามว่ามันห่วยยังไงใช่ไหมครับ Elo เนี่ยคือค่าวัดความสามารถใช่ปะแต่ว่า Ranking เนี่ยก็คือระดับของบุคคลนั้นๆหรือว่าระดับของความสามารถของแต่ละคนนะครับซึ่งไอ้ Ranking เนี่ยมันจะมีเรื่องของการ boost rank ขึ้นมาหรือว่าเกาะเพื่อนขึ้นมาด้วยแล้วยิ่ง Riot เขาใช้ระบบที่ว่าไม่อยากให้ rank เนี่ยมันเกิน สองถึงสาม ขั้นนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี่แหละครับแต่ถ้าเราเอาแค่ระบบ Elo ระบบเดียวเนี่ยมาจับคู่นะครับแน่นอนแหละว่าการที่เราอาจจะเจอคนที่ rank สูงกว่าเราในเกมนั้นๆนะครับอย่างเช่นผมอยู่ Silver เงี้ยนะผมไปเจอพวก Diamond เงี้ยแต่ Elo มันเท่ากันอะระดับฝีมือมันเท่ากันมันก็ยอมรับได้ใช่ปะล่ะแต่ Riot เขาไม่ทำอย่างนั้นครับเขาห่วงแบบนะไงก็กลับไปดูคลิปกันได้นะครับผมทำคลิปไว้แล้วนะ ในเรื่องของพื้นฐานที่ว่านะครับมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ทุกคนลองเอาไปฝึกกันนะครับสำหรับพื้นฐานนะ step การเดินยิงครับอันแรกเลยก็คือ counter strafe ครับหรือว่าเป้ากลางเป้าหุบนะเวลาที่เราเดินเป้ามันก็จะไม่ตรงนะครับแต่เวลาที่เราหยุดเนี่ยเป้ามันก็จะตรงใช่ปะล่ะ นี่ ฝึกอย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆให้เร็วขึ้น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  จนกว่าจะคุ้นชินกับไอตัวแรงถีบของมันได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับลองไปดูนะฮะอย่างนี้ โยกหยุดยิงโยกยิงนะครับ อย่างที่สองความใจเย็นครับความใจเย็นเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องมีจริงๆนะต้องมีจริงๆนะครับใจเย็นแล้วก็ค่อยๆโฟกัสเป้าตรงกลางนะครับโฟกัสว่าเป้าของเราเนี่ยอยู่ประมาณตรงไหนนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติดีๆนะครับถ้าเป้าของคุณหายไปจากจอเนี่ยรับรองว่าคุณจะยิงไม่แม่นอย่างแน่นอนนะแล้วก็ถ้าศัตรูเข้ามาเนี่ยการที่คุณไม่ได้วางเป้าไว้ในจุดที่ควรอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้คุณเสียเปรียบทันทีนะครับผมการโฟกัสเป้าแล้วก็การวางเป้าเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะยังไงก็ดูเป้าไว้ครับแล้วก็มองทะลุเป้าไปนะครับประมาณนี้แล้วก็การวางเป้าเนี่ยก็วางไว้ในจุดที่ควรจะวางนะครับอย่างเช่นวางไว้ตรงหัวแล้วก็จุดที่ศัตรูนั้นนะครับมีโอกาสที่จะโผล่อย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยแล้วก็ tracking อย่างนี้ ประมาณนี้นะครับส่วนต่อไปเลยก็คือเอกลักษณ์ของปืนที่ใช้นะครับถ้าใครที่ใช้ Vandal เนี่ยมันก็จะมีการยิงที่เป็น tap แล้วก็การเคาะ เป็นชุดนะครับอย่างนี้สลับกันไป แต่ถ้าใครที่เล่น Phantom เนี่ยมันก็จะเป็นชุดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ยิงแบบสเปรย์ไปเลยเพื่อเก็บสะสม damage นะครับเพื่อฆ่าศัตรูเนาะก็ลองไปเลือกกันดูนะครับแต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆนะครับผมให้ตัวของ Vandal มากกว่านะเพราะว่ามันมีความแน่นอนของตัวกระสุนมากกว่าแล้วก็เล่นได้หลายสถานการณ์มากกว่านะครับแต่ทั้งนี้ก็แล้วแต่บุคคลด้วยนะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือหน้าที่ของแต่ละตัวนะครับคุณต้องดูให้ออกนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนแล้วก็หน้าที่ของมันคืออะไรอย่างเช่น controller ก็ต้องคอยจับ smoke ให้เพื่อนนะครับหรือว่าคอย control เกมต่างๆเนาะ duelist ก็ต้องเข้า site เพื่อนไม่ใช่ว่าไปหลบหลังเพื่อนหรือว่าเข้าไปเสร็จเนี่ยไม่เคลียร์ site นะครับไปหลบหลังกล่องอะไรก็แล้วแต่เนาะมันถือว่าผิดวิสัยของ duelist แล้วก็ตัว controller หรือว่าตำแหน่งใดก็ตามแต่นะครับแล้วก็อย่างที่สามอย่างสุดท้ายเลยสำคัญมากนั่นก็คือ game sense นะครับ game sense ของคนที่อยู่ rank สูงกับคนที่อยู่ rank ไม่สูงมากเนี่ยมันจะต่างกันนะครับอย่างเช่นเมื่อมีศัตรูโผล่มาตรงนี้แล้วศัตรูแอบเข้าไปใช่ปะเพื่อนเราเนี่ยกำลังจะไปตรงนี้ละ บางคนก็จะไปตามเพื่อนครับโดยที่ ลืมไปว่าตรงนี้ก็อาจจะมีศัตรูโผล่มาได้เหมือนกันนะครับนี่ผมเห็นบ่อยมากเลยก็คือไปไปก็ไปด้วยกันนะครับถ้าสมมติเพื่อนพยายามจะยิงตัวนี้แล้วเราก็วางเป้ารออีกทางไปเลยนะครับคืออย่าไปเฝ้าจุดเดียวกันหมดนั่นแหละมันอาจจะทำให้ตัวที่อาจจะโผล่ออกมาเนี่ยได้เปรียบนะครับเพราะว่าไม่มีใครวางเป้าที่เขาเลยไงพอเขาพีออกมานะครับเขาเจอคนที่วางเป้าใส่เพื่อนเขาสองตัวเนี้ยเรียงกันก็เรียบร้อยเนี่ยก็ลองไปฝึกกันดูได้ครับสำหรับพื้นฐานนี้แล้วก็ผมเคยทำต่างๆนานาเนี่ยไว้เยอะมากนะครับยังไงก็ย้อนกลับไปดูกันได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านเกมการวางเป้าหรือว่าเทคนิคอะไรต่างๆครับผม และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะกฎข้อนี้นี่สำคัญมากๆนั่นก็คืออย่าเบ็ดเพื่อนครับพยายามช่วย trade เพื่อนตลอดพยายามช่วยลุมศัตรูตลอดจะมีโอกาสทำให้คุณชนะมากขึ้นครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปเอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ